วันที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือคุณแม่นอนคนเดียว แล้วก็จะลุกไปเข้าห้องน้ำค่ะ แล้วก็ลุกแล้วก็ล้ม แขนขาซีกซ้ายเนี่ยใช้การไม่ได้ ก็ตกใจว่าเอ๊ะตัวเองเป็นอะไร เรียกใครก็ไม่มีใครได้ยิน ปรากฏว่าคุณแม่เป็นสโตรก เส้น โลหิตแตกในสมอง คุณแม่เนี่ย ลืมทานยา คุณแม่ลืมทานยาความดัน แม่บอกลืมวันเดียว แต่จริงๆแล้วไม่รู้ว่าลืมมากกว่าหนึ่งวันหรือเปล่า อยู่ดีๆความดันคงจะสูงขึ้น แล้วก็ทำให้เส้นโลหิตแตก เพราะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นโรคความดันโลหิตสูง เป็น คอเลสเตอรอล เป็นไขมันในเส้นเลือด แล้วก็มีโรคหัวใจด้วยนะคะ ก็อายุ แปดสิบหก แล้ว แต่ยังโชคดีมากที่ แตกไม่มากในปริมาณที่ ยังไม่ถึงขั้นผ่าตัดสมอง หนักใจที่สุดตอนนั้นก็คือตกใจ คือกลัวว่าคุณแม่จะ ที่แรกกลัวจะเป็นอัมพาต ว่ากลัวจะ เป็นไปตลอดแล้วติดเตียง คือสงสารมากอะ แล้วก็ คุณหมอก็บอกว่าช่วงเวลาทองในการฟื้นฟูเนี่ยมันคือช่วง สามถึงหก เดือนแรกนะคะ ทีนี้อุปสรรคของคุณแม่ก็คืออายุ กับโรคหัวใจ ซึ่งมันจะทำให้หักโหมไม่ได้ ก็ตอนนั้นก็รู้สึก ก็แอบเศร้า กังวล นอนไม่หลับ ตัวเองเนี่ยวิตกกังวลทุกอย่าง แล้วก็วิ่งเข้าออกโรงพยาบาลตลอด พอทุกอย่างค่อยๆดีขึ้น คุณแม่ก็เริ่มกายภาพ ซึ่งต้องใช้เวลา เนาะ การ ที่คนอายุ แปดสิบหก จะกลับมาออกกำลัง ทั้งมือขานิ้วอะไรทุกอย่างในกายภาพเนี่ยต้อง ต้องใช้เวลา ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ เดือน เดือนกว่าๆนะคะ ก็ยังเกือบๆเดือนครึ่งค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็ดีขึ้นตามลำดับ เอ่อ พอคุณแม่เนี่ยเหมือนกับ เข้าที่เข้าทางมากขึ้นแล้ว ทุกอย่างนิ่งสงบแล้วนะคะ ทั้งความดัน ทั้ง หัวใจอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เลือดไม่ ไม่ออกในสมองแล้วเนี่ย เอ่อ คือตอน ตอน ตอนแรกต้องบอกก่อนว่ามีความ ซีเรียสมากเรื่องเลือดออกในสมอง กลัวแม่ต้องผ่า กลัวแม่ต้องผ่าตัดสมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันจะเป็นเรื่องใหญ่มากเลยสำหรับคุณแม่ แต่พอมันผ่านไปแล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องทำคือการกายภาพ ทีเนี้ย กวางอะนึกถึงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ เพราะว่า ทราบว่าที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือที่พร้อมมากๆ แล้วก็ มีคุณหมอที่เก่ง ก็เป็นโรงพยาบาลที่ เป็นโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์เนาะ ก็ ก็เลยเลือกที่จะติดต่อมาที่ธรรมศาสตร์ นะคะ เพราะว่ากวางเองก็จบธรรมศาสตร์ด้วย แล้วกวางก็เคยได้ ช่วย หารายได้ให้โรงพยาบาลสมัยที่สร้างตึกใหม่ๆเลย เพราะว่า ตอนนั้นก็ไปรับโทรศัพท์ทุกปีเลยนะคะ วันธรรมศาสตร์วันที่สิบธันวา แล้วก็ได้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 ยินได้ฟังได้เห็นแหละ ตัวเองก็ได้พูดได้แหละว่าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์จะลงทุนเครื่องมือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยนึกเลยว่าวันหนึ่งอ่ะเราจะได้มาใช้บริการแล้วเป็นคุณแม่ของของกวางเอง แล้วก็หุ่นยนต์ที่จะฝึกเดินเนี่ยอยู่ที่นี่นะคะ ในประเทศไทยน่าจะมีอยู่ไม่กี่แห่ง ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น ที่พึ่งของครอบครัวเราได้ค่ะ ก็เลยมาที่นี่ ต้องบอกว่าประทับใจทุกอย่างเลยนะคะ ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะ ตั้งแต่ โรงพยาบาลที่ เรารู้สึกว่าอบอุ่นนะคะ คุณหมอที่เก่งเป็นทีมแพทย์ เป็นทีมเลย ทุกระบบ คือคุณแม่มาเนี่ยคุณแม่ได้เจอหลายระบบมาก เพราะว่าพอ เอ่อออกกำลังกายไปแป๊บหนึ่งก็มีอาการน้ำท่วมปอด มีอาการปอดแฟบหายใจไม่ออก อะไรใดๆ ก็ เขาเรียกว่าอารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงอ่ะวูบวาบเอาอีกแล้วเหรอแม่น้ำท่วมปอดเหรอเราจะต้องยังไงอ่ะต้องขับปัสสาวะต้องอะไร แล้วคุณแม่ก็ยังนอนติดเตียงอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่เราได้ได้รับความอบอุ่นจากทีมแพทย์ทีมพยาบาลผู้บุคลากรการแพทย์ทั้งหมดเลยค่ะเอ่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักกายภาพที่เก่งๆนะคะ หลายคนที่ดูแลคุณแม่เอาเป็นว่าคุณแม่ติดใจไม่ยอมกลับบ้าน <laughs> อยู่ อยู่ไปบอกแม่จะเดือนนึงแล้วอะไรเงี้ยแม่แม่อยากดีกว่านี้แม่อยากแบบ กลับบ้านจะได้ไม่เป็นภาระให้ลูกหลานมากอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเออคุณแม่ต้องมันต้องใช้เวลานะคะต้องค่อยเป็นค่อยไป มันแปลกอะที่คนไข้มามาแล้วแบบ ไม่อยากกลับบ้าน <laughs> คือคือแสดงว่าเขาอบอุ่นเนี่ยค่ะเขารู้สึกดีแล้วก็พยาบาลต่างๆที่มาดูแลคุณแม่ก็เหมือนเขาคุ้นเคยกันไปหมดแล้วรวมทั้งคุณหมอเขาก็ดูมีความสุขแต่เขายังเดินไม่ได้เป็นปกติก็เริ่มพัฒนามาเป็น หัดลุก ก็มีคนประคองตลอดใช้ walker เดิน walker เข้าห้องน้ำได้เริ่มเข้าได้เป็นบางครั้ง ต้องให้เวลาคุณแม่ปรับตัวทุกอย่าง แต่ว่าคุณหมอและทีมแพทย์พยาบาลเนี่ยนะคะมีความเข้าใจแล้วก็ ดูแลเป็นอย่างดีนะคะคุณหมอทุกท่านเลยต้องบอกว่าคุณหมอทุกท่านเลยดูแลเป็นอย่างดีทั้งผู้ใหญ่ทั้งหมอที่ เด็กๆลงมานะคะ คือมีผู้ป่วยที่เป็นสโตรกเยอะเยอะมากนะคะโดยเฉพาะผู้สูงอายุ เอ่อ กำลังใจจากคนรอบข้างเนี่ยสำคัญมากมากที่สุดเลย เพราะว่ามี เอ่อทั้งนักกายภาพทั้งคุณหมอเนี่ยบอกเล่าให้ฟังว่า มีผู้สูงอายุหลายท่านเนี่ยเป็นแบบคุณแม่แต่ แต่ไม่ได้ฟื้นฟูกลับมาได้เร็วเท่าคุณแม่ เพราะว่าเขาอาจจะหมดกำลังใจ จริงๆแล้วคนที่เป็นญาติเป็นลูกเป็นหลานเจ้าของไข้เนี่ย บางครั้งเราก็รู้สึกหมดกำลังใจเหมือนกัน คือหมายถึงว่าเรารู้สึกห่อเหี่ยว นะคะ เอ่อ แต่เราต้องพยายามสร้างกำลังใจให้ตัวเราเอง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วย เพราะเราไม่ได้ป่วย เราอย่าไปทำตัวป่วยตามผู้ป่วย เราต้องแข็งแรงเพื่อดูแลคนป่วยให้เขา ฟื้นฟูขึ้นมาให้ได้ สิ่งเหล่านี้สำคัญมาก เราอาจจะต้องยอมเหนื่อยเป็นพิเศษในช่วงเวลานั้น มันเป็นเวลาทอง มันเป็นโกลพิเรียด ซึ่งเราอย่าปล่อยให้เวลานั้นมันผ่านไป ทำตามที่คุณหมอแนะนำทุกอย่าง นั่นแหละค่ะ ก็เป็นสิ่งที่อยากจะ ให้กำลังใจ อืม คนที่เป็นญาติของผู้ป่วยทุกคนที่ดูแลนะคะ ที่เป็นเจ้าของไข้ลูกหลาน ว่าเราต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเราเองนะคะ ความหวังกวางว่ามันมีเสมอ ปาฏิหาริย์ต่างๆมันก็มีจริง อยู่ที่ใจของเรา ก็ดูครอบครัวกวางเป็นตัวอย่าง ค่ะ ก็ต้องขอบคุณโรงพยาบาลธรรมศาสตร์มากๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะ ตั้งแต่ผู้บริหารคุณหมอพยาบาลบุคลากรการแพทย์ทุกคนนักกายภาพ เอ่อ เจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยที่ให้ให้การดูแลคนไข้ทุกคนเป็นอย่างดี มีความตั้งใจมีสวิตไมล์ด้วยนะคะ อันนี้ กวางก็ถือฐานะเป็นชาวธรรมศาสตร์คนหนึ่งก็มีความภูมิใจมากที่จะบอกทุกคนว่า โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ของพวกเรา <laughs> เราชาวธรรมศาสตร์นะคะ แต่จริงๆเป็นของประชาชนทุกคนอยู่แล้วนะคะ เป็นโรงพยาบาลรัฐบาล ที่ ที่กวางกล้าการันตีได้ว่า ดีมากนะคะ พร้อมในทุกๆด้าน ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรการแพทย์ทุกคนนะคะ และก็ผู้ป่วยทุกคนด้วยค่ะ